สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงมีปัญหาระบบย่อยอาหารกันบ่อยๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสาเหตุที่ซ่อนอยู่ ผ่านมุมมองและภูมิปัญญาที่น่าสนใจของการแพทย์แผนไทยกันครับ อาการพวกนี้ ท้องอืด แน่นท้อง มีแก๊สเยอะ อาหารไม่ย่อย หลายคนคงคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ ที่สร้างความรำคาญนะครับ แต่มันคือสัญญาณบางอย่างที่ร่างกายพยายามจะบอกเรา ใช่เลยครับ อาการเหล่านี้เปรียบเหมือนเสียงกระซิบเตือนเบาๆ จากร่างกาย ว่ามีอะไรบางอย่างเริ่มไม่สมดุลแล้ว ซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้า ก่อนที่ปัญหาใหญ่ ๆ อย่างกรดไหลย้อนจะตามมานั่นเองครับ โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ เราต้องย้อนกลับไปที่หลักการพื้นฐานที่สุดของการแพทย์แผนไทยก่อนเลย นั่นก็คือแนวคิดที่ว่าร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบขึ้นมาจากธาตุพื้นฐาน 4 อย่างครับ ธาตุแรกเลยก็คือธาตุดิน หรือที่เรียกว่าปัทวีธาตุพูดง่ายๆก็คือทุกส่วนในร่างกายที่มันเป็นของแข็ง เป็นชิ้นเป็นอัน จับต้องได้ ตั้งแต่อวัยวะภายในอย่างตับไตไส้พุง ไปจนถึงกระดูก กล้ามเนื้อ หรือแม้แต่เส้นผมของเราครับ นี่คือโครงสร้างหลักของร่างกาย พอมีธาตุดินแล้วก็ต้องมีธาตุน้ำหรืออาโปธาตุครับ อันนี้ก็ตรงตัวเลยคือของเหลวทั้งหมดในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเลือด น้ำเหลือง น้ำลาย หรือเหงื่อ มีหน้าที่คอยหล่อเลี้ยงให้ธาตุดิน หรือโครงสร้างร่างกายของเราเนี่ยชุ่มชื่นและทำงานได้เป็นปกติ ต่อมาคือธาตุลมหรือวาโยธาตุธาตุนี้จะมีความพิเศษหน่อย คือเป็นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่เป็นตัวขับเคลื่อนทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ลมหายใจเข้าออก การไหลเวียนของเลือด การบีบตัวของลำไส้ พูดง่ายๆคือทุกการเคลื่อนไหวในร่างกาย เกิดขึ้นได้เพราะธาตุลมนี่แหละครับ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือธาตุไฟหรือเตโชธาตุครับ นี่คือพลังงานความร้อนในร่างกายเรา เป็นตัวที่ทำให้เกิดการเผาผลาญ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เป็นตัวควบคุมไฟย่อย หรือระบบการย่อยอาหารของเรานั่นเอง แถมยังช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ด้วยครับ แล้วธาตุทั้ง 4 ที่ว่ามานี้มันทำงานร่วมกันยังไงในกระบวนการย่อยอาหาร ภาพที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ มันเหมือนกับการบรรเลงเพลงของวงออร์เคสตราวงใหญ่ ที่ทุกเครื่องดนตรีต้องเล่นประสานกันอย่างลงตัวครับ เรื่องมันเริ่มจากธาตุไฟครับ ที่เป็นตัวจุดประกายให้เรารู้สึกหิว พอเรากินอาหารเข้าไปปุ๊บธาตุลมก็จะเข้ามาทำหน้าที่กระตุ้นให้กระเพาะลำไส้บีบตัว คลุกเคล้าอาหาร จากนั้นธาตุน้ำซึ่งก็คือน้ำลาย กรดในกระเพาะ น้ำดี ก็จะถูกปล่อยออกมาเพื่อย่อยสลายอาหาร โดยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในธาตุดิน ซึ่งก็คือตัวกระเพาะและลำไส้ของเรานั่นเองครับ ทีนี้มาถึงจุดที่สำคัญมากๆครับ ในเมื่อระบบมันทำงานประสานกันอย่างดี แล้วอะไรล่ะที่เข้าไปทำลายสมดุลที่ว่านี้ คำตอบก็คือ นิสัยในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง ที่กำลังทำร้ายกระเพาะ หรือดับไฟย่อยโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว มี 4 อย่างหลักๆ เลยครับ ที่กระเพาะของเราไม่ชอบอย่างแรง 1 คือการใช้งานหนักเกินไป กินเยอะไป ดึกไป บ่อยไป 2 คือความเย็นจัดๆครับ การกินของเย็นตลอดเวลามันก็เหมือนเราเอาน้ำแข็งไปราดกองไฟย่อยอาหารให้มอดดับ 3 คือความเครียดความกังวล การคิดมากตอนกินอาหาร อันนี้กระทบโดยตรงเลย และ 4 คือรสชาติที่มันจัดจ้านเกินไปครับ เผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัด พวกนี้มันไประคายเคืองกระเพาะ พอเราทำนิสัยแย่ๆเหล่านี้ซ้ำๆ ก็เท่ากับว่าเรากำลังรบกวนการทำงานของธาตุลม และธาตุไฟโดยตรง เมื่อเราเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆในตอนแรก ปัญหามันก็จะค่อยๆ ลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ครับ ภูมิปัญญาของคนโบราณเนี่ยเขามีคำเปรียบเทียบที่คมคายและเห็นภาพชัดเจนมากๆสำหรับเรื่องนี้เลยครับ เขาบอกว่าปัญหาของกรดไหลย้อนคือการที่เราได้ไม่ตัดไฟแต่ต้นลม แล้วต้นลมในที่นี้คืออะไร ก็คือปัญหาระยะแรกไงครับ อย่างอาการท้องอืด มีแก๊สเยอะ นั่นคือลมเริ่มไม่สมดุลแล้ว การกินไม่เป็นเวลาไปรบกวนไฟย่อย หรือความเครียดที่ไปปั่นป่วนธาตุลม ถ้าเราไม่จัดการปัญหาที่ต้นลมเหล่านี้ สุดท้ายมันก็จะเดินทางไปถึงปลายทาง ซึ่งก็คือกรดไหลย้อนที่ธาตุน้ำถูกดันขึ้นมา มีอาการแสบร้อนกลางอก ซึ่งกระทบธาตุดิน หรือร้ายแรงจนหลอดอาหารเสียหายไปเลย พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าปัญหามันเชื่อมโยงกันยังไง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไร ซึ่งทางออกที่ลึกซึ้งที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องของอาหารหรือสมุนไพรที่เรากินเข้าไปเสมอไปนะครับ ถ้าถามว่ายาเม็ดแรกที่ทรงพลังที่สุดที่จะช่วยฟื้นฟูระบบย่อยอาหารของเราได้คืออะไรคำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่กระเพาะ แต่เริ่มต้นที่การตระหนักรู้ของเราเองต่างหาก ใช่แล้วครับ ยาเม็ดแรกและเม็ดที่สำคัญที่สุด ก็คือการมีสติ และการกลับมาสำรวจตัวเองนี่แหละครับ การหมั่นสังเกตร่างกายตัวเอง และการพยายามทำจิตใจของเราให้สงบลง เพราะความคิดของเรามีผลต่อร่างกายโดยตรงเลยครับ ถ้าเราเครียดกังวลตลอดเวลา ร่างกายก็จะอยู่ในโหมดตื่นตัว ระบบย่อยอาหารก็จะทำงานได้ไม่ดี แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราตั้งใจที่จะดูแลตัวเองทำใจให้สงบทำสมาธิ มันก็จะสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมให้ร่างกายได้ซ่อมแซมและเยียวยาตัวเอง นี่แหละครับ คือการบ่มเพาะพลังชีวิตจากภายใน ดังนั้นข้อคิดสำคัญที่สุดที่เราได้จากภูมิปัญญาโบราณนี้ก็คือ การหันกลับมารับฟังสัญญาณเล็กๆ น้อยๆที่ร่างกายส่งมา และลงมือป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปลองคิดทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่า ทุกวันนี้เรากำลังตัดไฟแต่ต้นลมด้วยการใส่ใจสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆของร่างกายอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังรอให้สัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายมันดังขึ้นมากันแน่